การเที่ยวชมวัฒนธรรมไทย อุดหนุนสินค้าไทยและอาหารไทยพื้นบ้าน และการเรียนรู้วิถีชุมชนนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ CSR เพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงค่ะ และในวันนี้ นัทนาราจะเชิญชวนองค์กรมาจัดกิจกรรม CSR เชิงวัฒนธรรมที่จังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่างอ่างทองกันค่ะ วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ชาวบ้านมักเรียกวัดนี้ว่าวัดหลวงพ่อแพร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางประทานพรองค์ใหญ่ที่สุดในไทย เป็นวัดที่ชาวบ้านเลื่อมใสเป็นอย่างมากค่ะ เพราะหลวงพ่อแพร อดีตเจ้าอาวาส ท่านได้ทำประโยชน์แก่พุทธศาสนาไว้มากมายค่ะ และวัดพระนอนจักรศรีวรวิหาร สันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และยาวที่สุดของประเทศ สร้างมานานเก่าแก่จนไม่ทราบแน่ชัดว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร ซึ่งมีพุทธลักษณะแบบสุโขทัยที่มีความงดงามเป็นอย่างมากค่ะ และอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน เป็นรูปหล่อประติมากรรมของหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้ง สิบเอ็ด คน ซึ่งสร้างโดยกรมศิลปากรปรากฏสวยเด่นเป็นสง่า และค่ายบางระจันในปัจจุบันได้สร้างจำลองโดยอาศัยรูปแบบค่ายในสมัยโบราณ และภายในบริเวณยังมีอาคารศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์วีรชนค่ายบางระจัน จัดห้องนิทรรศการโดยแบ่งออกเป็นห้องต่างๆ ให้ได้เข้าชมกันอีกด้วยค่ะ และค่ายโพเก้าต้นหรือวัดไม้แดง ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน จุดเด่นวัดโพเก้าต้นคือสัญลักษณ์กำแพงวัด ที่สร้างจำลองกำแพงค่ายวัด เพราะวัดนี้เดิมเป็นฐานของชาวบ้านบางระจัน ภายในมีตลาดไทยย้อนยุคให้ได้เดินซื้อของกินของฝากกันอีกด้วย และบริเวณกุฏิพระอาจารย์ธรรมโชค เป็นสถานที่ที่ประชาชนเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าว โดยมีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งผู้คนมักเดินทางมาขอพร หรือบนขอสิ่งที่ต้องการ เมื่อได้ตามที่ขอไว้แล้ว ก็จะมาแก้บนด้วยการหาบน้ำ ตามจำนวนหาบที่บนไว้ค่ะ และตลาดศาลเจ้าโรงทอง เป็นตลาดเก่ามีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นชุมชนของชาวไทย เชื้อสายจีน ส่วนใหญ่ยังคงเห็นภาพบ้านเรือน ตึกแถวไม้ โรงแรมเก่า โรงสีข้าว ร้านขายของชำ ร้านขายเครื่องยาจีนและไทย ซึ่งยังคงเป็นตลาดเก่าที่มีสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยค่ะ และวัดชัยโยวรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นโท เดิมเป็นวัดราชเก่าแก่ ครั้นเมื่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้เลือกวัดนี้ให้เป็นที่สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และได้ถวายวัดชัยโย เป็นวัดหลวงในสมัยรัชกาลที่สี่ นามว่าวัดเกศชัยโย ต่อมามีการปฏิสังขรณ์ทำให้การก่อสร้างพระพุทธรูปพระวิหารพังทลายลง และเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าจึงทรงพระกรุณาให้สร้างพระพุทธรูปขึ้นใหม่ทดแทน และได้พระราชทานนามว่าพระมหาพุทธพิมพ์ และทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะวัดไชโยให้เป็นวัดพระอารามหลวงค่ะ